นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
เชิญเลยจ้ะ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย
เท่าไหร่คะ
คอลลาเจน Coffee จากเนเจอร์กิฟต์ นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน Coffee จากเนเจอร์กิฟต์ นี่คือผู้ชายที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
เฮ้ยยุทธจะทำอะไรมา มันดูแบบ
กาแฟไหมพี่
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย
พี่
คอลลาเจน Coffee จากเนเจอร์กิฟต์
สวัสดีนักศึกษา วันนี้นะคะก็พบกับสองอาจารย์ฝ่ายแสนสวยเช่นเคย อาจารย์ฝ่ายซ้ายและอาจารย์ฝ่ายขวา แต่ขอบอกเลยค่ะหลักฐานมันฟ้องอาจารย์ฝ่ายขวาสวยกว่าเยอะ
เอามาอีก วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสอนเรื่องประจุของกรดอะมิโนค่ะ ค่ะเรามาดูสไลด์แรกกันนะคะ กรดอะมิโนบริสุทธิ์จะมีผลึกสีขาว ไม่ละลายน้ำ เนื่องจากแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลในผลึกสูง นั่นแสดงว่าในผลึกของกรดอะมิโนมีประจุอยู่ กรดอะมิโนจะอยู่ในรูปประจุเรียกว่า zwitterion อีกครั้งนะคะ zwitterion zwitterion คือไอออนที่มีประจุรวมในโมเลกุลเป็นศูนย์มีประจุบวกและลบอยู่ในโมเลกุลเดียวกัน และรูปค่ะและรูป โดยที่กรดอะมิโนสามารถทำปฏิกิริยากับกรดเบสได้ คือถ้าสารละลาย pH เปลี่ยนไปประจุของกรดอะมิโนก็จะเปลี่ยนไปด้วย เช่น เมื่อเติมกรดคือมีการเติมโปรตอนจะมีการลดค่าของ pH ค่ะมาดูตัวอย่างของอะลานีนกันนะคะ เมื่อมีการเติมกรดก็คือมีการเติมโปรตอนลงไป ไอออนลบของหมู่คาร์บอนิลนะคะจะทำหน้าที่ในการดึงดูดโปรตอนทำให้โมเลกุลบริเวณนี้นะคะมีค่าเป็นกลาง แต่เนื่องจากหมู่อะมิโนนะคะมีประจุบวกอยู่ จึงทำให้โมเลกุลรวมทั้งหมดนี้นะคะ มีค่าเป็นประจุบวก zwitterion จะเปลี่ยนไปเป็นไอออนบวกนะคะทันทีเลย เข้าใจไหมคะ โอเค เข้าใจค่ะ ค่ะมาดูการเติมเบสกันต่อนะคะ คือเมื่อมีการเติมเบสนะคะ ก็จะมีการเติม OH ลบ ก็โดยจะมีการเพิ่มค่าของ pH OH ลบนะคะ จะไปดึงโปรตอนของหมู่อะมิโนมา 1 ตัวทำให้หมู่อะมิโนบริเวณนี้นะคะ มีค่าเป็นกลาง โดยที่หมู่คาร์บอนิลจะมีประจุลบเหลืออยู่ โมเลกุลรวมจึงมีค่าเป็นลบ zwitterion ก็จะเปลี่ยนไปเป็นไอออนลบนะคะ มีอะไรสงสัยบ้างเปล่าคะ โอเคค่ะ ไม่สงสัย จบค่ะ ค่ะ ต่อไปอาจารย์ไฝขวาแสนอ้วนจะออกมาสอนนะคะ ขอเชิญนักเรียนพบกับอาจารย์ไฝขวาได้เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างนะคะนักเรียนจะหลับกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ฝ่ายซ้ายได้สอนดีมากเลยใช่ไหมคะนักเรียนจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องประจุของกรดอะมิโนนะคะก็เดี๋ยวนะคะมาพบกับอาจารย์ฝ่ายขวาแสนสวยนะคะก็จะมาเรียนเรื่อง การหาค่า isoelectric point กันนะคะนักเรียนรับรองค่ะไม่หลับแน่นอนค่ะอาจารย์ฝ่ายขวา confirm เอาละค่ะนักเรียนต่อไปนะคะหลังจากได้เรียนกับอาจารย์ฝ่ายซ้ายสลับกันแล้วใช่ไหมคะเปลี่ยนเรื่องค่ะมาเจอกับอาจารย์ฝ่ายขวานะคะอาจารย์เนี่ยวันนี้อาจารย์ฝ่ายขวานะคะก็จะมาสอนเรื่องการหาค่า isoelectric point นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนนะคะว่า isoelectric point มันคืออะไร isoelectric point นะคะก็คือค่า pH ที่ความเข้มข้นของ zwitterion เนี่ยของกรดอะมิโนมีค่ามากที่สุดก็คือไอออนเนี่ยรวมกันแล้วมีประจุเท่ากับ0ค่ะซึ่งกรดอะมิโนแต่ละชนิดนะคะก็จะมีค่า pI เนี่ยไม่เท่ากันค่า pI นั้นที่นี้ก็คือค่าของ isoelectric point นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับ isoelectric point นะคะที่ pH มีค่าต่ำกว่า pI กรดอะมิโนเนี่ยจะมีประจุเป็นประจุบวกนะคะหรือเรียกว่า cation ส่วนที่ pH มีค่าสูงกว่าค่า pI กรดอะมิโนเนี่ยจะเป็นประจุลบหรือเรียกว่า anion นั่นแสดงว่าที่จุด pI นะคะกรดอะมิโนเนี่ยจะมีประจุรวมกันเป็นศูนย์นะคะหรือเรียกว่า zwitterion นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องจากสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ สำหรับแคตไอออนนะคะ ก็จะมีหมู่อะมิโน ซึ่งเป็นประจุบวกทำให้โมเลกุลรวมเนี่ยเป็นบวก ส่วนแอนไอออนนะคะ จะมีหมู่คาร์บอนิลที่เป็นประจุลบทำให้โมเลกุลรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นลบ ค่ะสำหรับตรงกลางนะคะ ก็จะมีหมู่อะมิโนที่เป็นประจุบวก และหมู่คาร์บอนิลที่เป็นประจุลบทำให้หักล้างกันใช่ไหมคะ ประจุรวมเนี่ยก็จะเป็นกลางที่เรียกว่า zwitterion ค่ะ ค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าค่า isoelectric point เนี่ยคืออะไร ต่อไปเราก็จะมาคำนวณหาค่า PI กันนะคะ ซึ่งค่า PI เนี่ยหาได้จากค่า Ka ของการแตกตัวโปรตอนของกรดอะมิโน สูตรการหาค่า isoelectric point เนี่ยก็คือค่า pH เท่ากับค่า pKa 1 บวกค่า pKa 2 แล้วหารด้วย 2 โดยกรดอะมิโนเนี่ยจะมีค่า pKa เนี่ย2ค่า แต่บางตัวเนี่ยก็จะมีค่า pKa 3 ค่า เนื่องจากเกิดจากขั้น side chain นะคะ ค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าค่า isoelectric point เนี่ยคืออะไร แล้วก็ได้ทราบสูตรคำนวณของการหาค่า isoelectric point ไปแล้ว จากนั้นเราก็จะมาคำนวณหาค่า isoelectric point กันนะคะ ซึ่งการหาค่า isoelectric point เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือแบบที่ไม่มีขั้น side chain กับแบบที่มีขั้น side chain ซึ่งนี่จะเป็นตัวอย่างการหาค่าแบบไม่มีขั้น side chain นะคะ นักศึกษาจะสังเกตเห็นได้ว่าโมเลกุลเริ่มแรกของกรดอะมิโนเนี่ยจะมีค่าประจุเป็นประจุบวก ซึ่งก็คือแคตไอออน จากนั้นจะมีการแตกตัวของโปรตอน จากกรด ซึ่งก็คือกรดตัวนี้นะคะ จากการแตกตัวของโปรตอนแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีค่า pKa ออกมา ซึ่งการแตกตัวของโปรตอนครั้งแรกก็จะเป็นค่า pKa 1 เท่ากับ 2.4 จากนั้นประจุรวมของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะกลายเป็นกลาง ก็คือเป็น zwitterion และจะมีการแตกตัวของโปรตอนครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นโปรตอนของหมู่อะมิโนตัวนี้ จากนั้นก็จะมีค่า pKa ออกมาเหมือนกันก็คือ 9.9 และโมเลกุลรวม ประจุรวมของโมเลกุลของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะเป็นประจุลบ ซึ่งก็คือแอนไอออน จะสังเกตได้นะคะว่าเมื่อมีค่า pH เพิ่มสูงขึ้น ประจุรวมของโมเลกุลของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากประจุบวก ก็กลายเป็นประจุลบ ซึ่งจากสูตรการหาค่า PI นะคะ เท่ากับ PI เท่ากับ pKa 1 บวก pKa 2 ส่วนด้วย 2 ซึ่งค่า pKa 1 เนี่ยก็คือการแตกตัวของโปรตอนครั้งที่ 1 pKa 2 ก็คือค่าการแตกตัวของโปรตอนครั้งที่ 2 เมื่อนักเรียนแทนค่าลงไปในสูตรแล้วเนี่ยก็จะได้ 2.4 บวก 9.9 ส่วนด้วย 2 ก็ได้คำตอบการหาค่าแบบไม่มีค่า side chain ออกมาค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้เห็นตัวอย่างการหาค่า isoelectric point แบบไม่มีขั้น side chain ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการหาค่า isoelectric point แบบมีขั้น side chain นะคะ ซึ่งอันดับแรกก็เหมือนเดิมเลย นักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนสมการให้เป็นก่อน ซึ่งก็สามารถเขียนได้ดังนี้ และนักศึกษาก็จะเห็นว่าโมเลกุลแรกเริ่มเนี่ยของกรดอะมิโนจะเป็นประจุบวก ซึ่งก็คือแคตไอออน จากนั้นเนี่ยจะมีการแตกตัวของโปรตอนของกรดออกก็คือตัวนี้ออกไปจะได้ค่า pKa 1 ออกมา และโมเลกุลของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะยังคงเป็นประจุบวกอยู่ ก็ยังเป็นแคตไอออนอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะมีการแตกตัวของโปรตอนเนี่ยออกอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นโปรตอนของหมู่อะมิโนตัวนี้ออกทำให้โมเลกุลรวมของกรดอะมิโนเนี่ยเป็นกลาง ซึ่งก็คือ zwitterion จากนั้นจะมีการแตกตัวของโปรตอนตัวสุดท้าย ก็คือโปรตอนของหมู่อะมิโนหมู่นี้ออกก็จะได้ค่า pKar ออกมา ซึ่งค่า pKr เนี่ยก็คือค่าของ side chain ทำให้โมเลกุลสุดท้ายโมเลกุลรวมของกรดอะมิโนเนี่ยกลายเป็นประจุลบ ซึ่งก็คือแอนไอออน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าค่า pH เนี่ยสูงขึ้น ค่าโมเลกุลของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากไอออนบวกเป็นไอออนลบ ซึ่งเราก็ใช้สูตรเดิมก็คือสูตร PI เท่ากับ PK 1 บวก pKa 2 ส่วนด้วย 2 ณ ที่นี้เราจะใช้แค่ 2 ค่าที่อยู่ใกล้กับ zwitterion มากที่สุดใช่ไหมคะ ก็คือจะใช้ค่า PI เท่ากับ pKa 2 บวก pKr ส่วนด้วย 2 แทนค่าลงไปก็จะได้ 8.95 บวก 10.53 ส่วนด้วย 2 นักศึกษาก็จะได้คำตอบออกมา ก็คือเป็นค่าของ isoelectric point ที่มี side chain เข้ามานะคะ
อ้าวนักเรียนตื่นตื่นตื่นค่ะหลับกันหมดแล้วเนี่ยสอนน่าเบื่อใช่ไหมคะ
ไม่จริงใช่ไหมคะนักเรียนคุณครูฝ่ายขวาสอนไม่น่าเบื่อเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้ความรู้กันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประจุของกรดอะมิโนของครูฝ่ายซ้าย หรือว่าเรื่องการหาค่า isoelectric point ของครูฝ่ายขวา นักเรียนอย่าลืมนะคะ กลับไปอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะไลค์กับแชร์วิดีโอของครูฝ่ายซ้ายและคุณครูฝ่ายขวากันเยอะๆนะคะ ไลค์เยอะๆนะคะ แชร์เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ